ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับทนายวิเศษ สุดหล้าทนายความจังหวัดสกลนครนะวันนี้ตรงกับวันที่ 25 เมษายน 2564 นะครับเป็นวันอาทิตย์นะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องคดีหย่านะครับ คดีหย่าโดยมากก็ที่จดทะเบียนสมรสนะที่จดทะเบียนสมรสแล้วก็อยู่กินกันไม่ได้อาจจะ ทิ้งหายไปมีครอบครัวใหม่หรือ ยังไงอ่ะมีการตกลงกันอยู่กันไม่ได้ ก็แยกกันอยู่เนี่ยครับ อันนี้พอมีปัญหาเรื่องทางทะเบียนนะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องผู้เยาว์เข้าโรงเรียนอะไร ไปโรงเรียน อันนี้วิธีแก้นะถ้าเกิดใครจะฟ้องหย่านะครับหลักๆก็คือ ถ้าเป็นทิ้งร้างนะ เป็นทิ้งร้างก็คืออยู่บ้านด้วยกันแล้วก็เขาก็ทิ้งเราไปแล้วเขาก็ไปที่อื่นแล้วไม่ติดต่อมาไม่ส่งข่าวอะไรพวกนี้คือระยะเวลา1ปีนะครับ1ปี1ปีมีสิทธิ์ฟ้องหย่าได้นะครับท่านที่ถูกทิ้งไว้นะไม่ใช่ท่านที่ทิ้งเขาไปอันนี้หลายๆคนทิ้งกันไปแล้วก็มาฟ้องหย่า เขาคนที่เขาอยู่ดีอยู่แล้วเขาไม่ได้ทิ้งไปอันนี้ก็ไม่ถูกจริงๆอ่ะสิทธิ์ฟ้องหย่าคือคนที่ไม่ได้ทิ้งนะคนที่ไม่ได้ทิ้งถ้าไม่อยากมีทะเบียนสมรสด้วยกันแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง2ก็คือระยะเวลา3ปีนะครับ3ปี3ปีในส่วนของการตกลงแยกกันอยู่คล้ายๆกับอ้าวคุยกันตกลงกันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ ต่างคนต่างอยู่สักพักหนึ่งก่อนพอครบ3ปีแล้วท่านก็มีสิทธิ์ฟ้องหย่านะครับทุกฝ่ายนะทั้ง2ฝ่ายเลย อันนี้เรามาฝากกันแค่2เหตุเขาเรียกว่าเหตุหย่า ส่วนเหตุอื่นเหตุมีชู้ยกย่องภรรยาอันนี้อาจจะเป็นรายละเอียด เอาแค่2เหตุนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง หย่าร้างอยากหย่าร้างอยากจดทะเบียนหย่าแต่ติดต่อไปแล้วไม่ยอมมาแน่จริงฟ้องเลยอะไรพวกนี้ก็แนะนำเลยถ้าเขาทิ้งไปก็1ปีถ้าตกลงแยกกันอยู่ก็3ปีครับอันนี้เหตุฟ้องหย่านะครับครับวันนี้ครับสวัสดีครับ